รื่องกลไกไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ วันนี้ครูจะพาพวกเรามารู้จักกับคำว่า กลไกไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย พลังงานรูปแบบหนึ่งที่นำมาใช้ประโยชน์ โดยทำให้เปลี่ยนเป็นพลังงานรูปแบบอื่นได้ เช่น แสงสว่าง ความร้อน เสียง และการเคลื่อนที่ เราเรียกว่าพลังงานไฟฟ้านะคะ เกร็ดความรู้ พลังงานไฟฟ้าแบ่งออกเป็น 2 ชนิดนะคะ คือ พลังงานไฟฟ้ากระแสตรง และพลังงานไฟฟ้ากระแสสลับค่ะ ประเภทของมอเตอร์แบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง นิยมใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่พกพาสะดวก เช่น พัดลมแบบพกพา power bank 2. มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ หรือ AC มอเตอร์ เป็นมอเตอร์ที่ใช้กับแหล่งไฟฟ้าในบ้านเรือน เช่น เครื่องซักผ้า พัดลม เครื่องปั่น เฟือง มีลักษณะเป็นชิ้นส่วนเครื่องกล รูปร่างคล้ายจานแบน มีแฉก มีฟันเฟือง ลักษณะการใช้งานคือใช้ส่งผ่านแรงหมุนและปรับความเร็ว ปรับทิศทางในการเคลื่อนที่ เราไปดูประเภทของเฟืองกันดีกว่าค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นเฟืองตรง ประสิทธิภาพในการใช้งานสูง ประกอบง่ายและสูญเสียพลังงานต่ำเพราะแรงลื่นไถลมีน้อยค่ะ เฟืองสะพานถูกนำไปใช้ในงานส่งถ่ายกำลังในเครื่องจักรกล สามารถทำให้แท่นเลื่อนไปด้านซ้ายและขวาได้ เฟืองวงแหวน เป็นเฟืองสำหรับปั๊มน้ำมันเครื่องของเครื่องยนต์ โดยที่เฟืองตัวเล็กที่อยู่ภายใน เป็นตัวขับส่วนใหญ่จะหมุนในลักษณะเยื้องศูนย์ เพื่อดูดน้ำมันเครื่องส่งไปใช้งาน ภาพนี้สังเกตที่ฟันของเฟืองจะมีลักษณะเฉียง เราเรียกว่าเฟืองเฉียง มีลักษณะการทำงานคล้ายเฟืองตรง แต่ว่าลักษณะของแนวฟันเฟืองจะไม่ขนานกับเพลา แต่จะทำมุมเฉียง สามารถส่งกำลังไปให้เพลาอื่นที่ไม่ได้ขนานกันได้ เฟืองดอกจอกมักถูกนำไปใช้ในงานพวกยานพาหนะทางบกและทางน้ำ เช่น ยานยนต์ โดยเฉพาะในระบบกำลังขับเคลื่อน เฟืองตัวหนอนทำงานในรูปแบบการหมุน จะทำมุมกันที่ 90 องศา ทำงานเสียงเงียบ และมีแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นน้อย เฟืองเกลียวสกรู นิยมใช้ในระบบเฟืองส่งกำลังของรถยนต์ ไม่เหมาะที่จะใช้กับระบบส่งกำลังที่มีการส่งกำลังมากๆ รอกมีลักษณะเป็นวงล้อที่หมุนได้ มีเส้นเชือกคล้องผ่านวงล้อให้หมุนได้อย่างเป็นระบบ นำมาใช้ในการผ่อนแรงและก็อำนวยความสะดวก รอกมีการเคลื่อนที่ในแนวต่างๆทั้งหมด 3 แนว เราไปดูกันเลยค่ะ ลักษณะแรกนะคะ รอกเดี่ยวตายตัว เป็นรอกที่อำนวยความสะดวก แต่ว่าไม่ช่วยในการผ่อนแรงนะคะ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นรอกเดี่ยวเคลื่อนที่ ตัวนี้ช่วยในการอำนวยความสะดวก และช่วยผ่อนแรงได้ดีค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นรอกพวง เกิดจากการนำรอกหลายๆตัวนะคะ มาผูกต่อกันเป็นพวง ทำให้เกิดการผ่อนแรงได้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะคะ สามารถไปดูต่อในคลิปวิดีโอเรื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ในวิดีโอด้านล่างนี้เลยค่ะ